สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแยมจาก 1985 Production นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ 5 อุปกรณ์ที่จะช่วยยกระดับงานวิดีโอของเรานะครับให้ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคอนเทนต์วิดีโอของเราเนี่ยครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันหมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าเราจะคิดอะไรนะครับก็จะมีคนทำมาแล้วนะครับแต่ว่าความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับต่อให้เราทำงานวิดีโอคอนเทนต์นะครับให้มีความคล้ายกันกับคนทั่วไปนะครับแต่ว่ามันเป็นเรานะครับเป็นตัวของเราเองนะครับที่เป็นเอกลักษณ์แต่นอกจากตัวเราเองที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับสิ่งที่จะช่วยดึงดูดความสนใจให้กับผู้ชมนะครับหรือว่าให้คนเนี่ยมาสนใจเรามาดูคอนเทนต์เรานะครับก็คือภาพที่ออกดูมาสวยงามและเสียงที่ชัดเจนนะครับและการถ่ายทำที่ดูเป็นมืออาชีพนะครับอันดับแรกที่จะทำให้งานวิดีโอของเรานะครับเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือตัวนี้เลยครับกล้อง mirrorless Nikon Z30 นะครับเป็นกล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับมันยังสามารถที่จะโฟกัสดวงตาได้อย่างแน่นหนึบเลยนะครับและมีความคมชัดสูงถึง 4K นะครับและก็ยังสามารถถ่ายได้แบบ Full HD 120 frame rate นะครับซึ่งสามารถนำไป slow motion ได้อย่าง smooth นะครับและมันยังมาพร้อมกับเลนส์ 16-50 f 3.5 ถึง 5.6 นะครับซึ่งสามารถถ่ายได้แบบครอบคลุมเลยครับไม่ว่าจะเป็นกว้างกลางแคบเนี่ยสามารถ create ได้เลยนะครับด้วยเลนส์ตัวนี้นะครับและมันยังมีไมค์ในตัวนะครับพร้อมกับจอเนี่ยสามารถที่จะ flip ได้นะครับซึ่งเหมาะกับงานถ่ายวิดีโอเลยครับเพราะว่างานถ่ายวิดีโอเนี่ยการ flip ได้แบบนี้มันเหมาะมากๆเลยนะครับรวมทั้งมันยังสามารถ touch screen ได้ด้วยนะครับและกล้องตัวนี้นะครับยังสามารถทำไลฟ์สดได้เพราะว่ามันมี Clean HDMI นะครับและต่อไปนะครับนอกจากภาพสวยงามแล้วนะครับเสียงเนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับเป็น 50-50 ของภาพเลยนะครับต่อให้ภาพดีแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเสียงไม่ดีเนี่ยงานที่ออกมานะครับมันก็จะออกมาไม่ดีนะครับดังนั้นนะครับผมก็จะแนะนำนะครับเป็นไมค์ Sennheiser
MKE 200 ไมโครโฟนนะครับมีระบบป้องกันลมในตัวและระบบกันสะเทือนภายในลดเสียงรบกวนนะครับ
ถ้าหากใครใช้เป็นตัวสมาร์ทโฟนนะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ Boya Wireless
Microphone BY XM6K3 ซึ่งมีระบบประมวลผลส่งสัญญาณเสียงไฮไฟและคลื่นเสียงรบกวนต่ำมีจอแสดงผล OLED ที่ใช้งานง่ายมาพร้อมกับเคสชาร์จแบบพกพา
ซึ่งตัวนี้นะครับเหมาะกับการนำไปใช้กับสมาร์ทโฟนอย่างเช่น iPhone นะครับและสิ่งสำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้งานวิดีโอของเราเนี่ยดูเป็นมืออาชีพนะครับนั่นก็คือแสงครับมันก็คือการใช้ไฟนะครับซึ่งผมขอแนะนำเป็นไฟยี่ห้อ Highlight
HL LED RGB2 Portable 190 RGB ตัวนี้มีค่าสีที่ตรงช่วยให้สีผิวไม่เพี้ยนนะครับปรับลดอุณหภูมิแสงได้ตั้งแต่ 2,500 ถึง 9,900 เคลวินเลยนะครับ
และอีกอย่างนึงนะครับที่หลายคนมองข้ามไปก็คือการดูแลรักษานะครับเมื่อเรานำไปใช้งานถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนิ่งมาแล้วนะครับการดูแลรักษาก็ถือว่าสำคัญมากๆนะครับซึ่งผมขอแนะนำเป็นตู้กันชื้นยี่ห้อ Highlight
HL25ES Electronic Dry Cabinet 25 ลิตรสำหรับเก็บรักษาอุปกรณ์ของเรานะครับ
สำหรับใครนะครับที่ดูวิดีโอมาถึงตรงนี้นะครับก็คงจะอยากรู้นะครับว่าอุปกรณ์ที่ผมแนะนำเนี่ยมันหาซื้อได้ที่ไหนนะครับจริงๆแล้วก็หาซื้อได้ร้านอุปกรณ์กล้องชั้นนำทั่วไปนะครับซึ่งผมก็ทำลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ
และก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน fotofile ผ่านแอป Lazada
ยังไงนะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับเผื่อจะตรงใจนะครับถ้าไม่เอายี่ห้อนี้ก็ได้นะครับจะเอายี่ห้ออื่นก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ